อยู่กับเขาเขารักเธอหรือเปล่า อยู่กับฉันก็คงไม่ต้องถามอยู่กับเขาฉันถามเธอสักคำว่าเสียใจบ้างไหม
ขออนุญาตครับ
พัน
สวัสดีครับคุณพิมพ์
หายไปนานเลยนะคะ
พอดีช่วงนี้เป็นช่วงโยกย้ายตำแหน่งอะครับ ผมก็เลยยุ่งๆหน่อย คุณพิมพ์สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
คุณพิมพ์ครับ จริงๆแล้ววันนี้ ผมจะมาขออนุญาตลาคุณพิมพ์นะครับ ผมขออนุญาตเล่านะครับ คือผมถูกย้ายไปประจำที่จังหวัดสตูลนะครับ ผมคงมีโอกาสมาเจอคุณพิมพ์น้อยลงนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ แค่นี้ก็พอจะอธิบายอะไรพิมพ์ได้แล้ว
คุณพิมพ์ครับ ผมขออนุญาตนะครับ คือเอ่อผมคงต้องเลือกหน้าที่การงานไว้ก่อนนะครับ การไปรับตำแหน่งครั้งนี้มันสำคัญกับอนาคตอาชีพทหารของผมมากเลยครับ จริงๆแล้วคุณพิมพ์ก็พูดถูกนะครับ ว่าผมยังไม่พร้อม ผมอาจจะอยากมีครอบครัวนะครับ แต่ว่า ผมคงต้องเลือกความก้าวหน้าไว้ก่อนนะครับ พิมพ์ครับ ผมเสียใจนะครับ
พิมพ์เข้าใจค่ะ พิมพ์ขอให้คุณโชคดีนะคะ
ขอบคุณครับ
ทำไมกระทันหันอย่างนี้ล่ะผู้พัน โอ้ยแล้วนี่ต้องเดินทางอาทิตย์นี้เลยเหรอ
ครับ
เสียดายจังเลยอ่ะ โอ้ยนี่เราผมจะไปหาเพื่อนร่วมก๊วนกอล์ฟได้ที่ไหนอีกล่ะเนี่ย
เสียใจจริงๆครับท่าน ผมเองก็เสียดายเหมือนกันครับ
อืมอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ คือถ้าเป็นผมผมก็ต้องไปเหมือนกันนะ ความก้าวหน้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่แล้วนะ เอานะ กลับมากรุงเทพเมื่อไหร่นะ เราค่อยไปตีกอล์ฟไปกินเหล้ากันอีกไง <laughs> แต่เหล้าอย่ากินบ่อยนะ มันเสียสุขภาพ <laughs>
ถ้างั้นผมขออนุญาตขอตัวลาท่านก่อนนะครับ ยังต้องเตรียมตัวอีกเยอะเลยครับ
อืมเชิญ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 เลยเชิญเชิญ
ขออนุญาตครับ ลาก่อนนะครับคุณจงรัก
ดีจ้ะ
ญาติครับ
พระคุ้มครองนะคะผู้พัน
ขอบพระคุณมากครับ คุณพิมพ์ครับ ผมลาก่อนนะครับ หวังว่าเราคงได้พบกันอีกนะครับ
ค่ะ โชคดีนะคะ
ขอบคุณครับ ขออนุญาตนะครับ
เออเชิญเชิญ
ขออนุญาตนะครับ
เชิญ
ขออนุญาตครับ
เหมือนที่พ่อพูดไว้ไม่ผิดเลยใช่ไหม
เฮ้ย เออผมขอก่อนได้ไหมฮะ พอดีผมต้องรีบไปอ่ะ
เออ ได้ครับได้ครับ
อ่ะเชิญนั่ง
ครับ
นั่งเลย
ครับครับพี่ พี่จะรีบไปไหนล่ะครับ
<laughs> พอดีว่าผมเนี่ยต้องรีบไปรายงานกับกรมควบคุมความประพฤติ
อะไรนะครับ
เอาก็กรมควบคุมความประพฤติไม่รู้จักเหรอ
รู้จักครับทำไมล่ะครับ
แต่ไม่ต้องห่วงนะผมมารอลงอาญาอีกสองปีหลังจากนั้นว่างตลอดรับรองว่าทำงานให้คุณได้แบบ แน่นอน
ผม เคย เคย ทำงานแถวแถว สมุทร สมุทร สมุทร
สวัสดีครับ <laughs> ส่วนใหญ่งานที่ผมรับก็จะเป็นจำพวกงานอีเวนต์นะครับ รับทุกตำแหน่งเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นจัดเวที เครื่องเสียง หรือว่าจัดไฟ ผมทำได้หมดเลยครับ
ทำงาน แถวแถว สมุทร สง
อ่ะช่วงนี้มาร่วมสนุกกันนะครับว่าลองทายสิครับว่านอกจากสามตำแหน่งงานที่ผมกล่าวไปแล้วข้างต้นเนี่ยผมยังสามารถทำอะไรได้อีก
อ๋อเออ เคย อยู่แถวดอน ดอน ดอน ดอนหอยหลอดนะครับ
ไม่ใช่คุณลองทายสิครับนับสามสองเร็วๆครับเร็วๆครับจะหมดเวลาครับสองครึ่งครับสองครึ่งแล้วครับสองคุณคุณหนึ่ง
หมดเวลาครับเสียใจด้วยนะครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
เมื่อกี้เราคุยกันถึงไหนครับ
ถึงตอนหอยหลอดนะครับ แต่ว่าถึงเชียงใหม่เนี่ย ผมต้องตายพอดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อเป็ดครับ
ทำอะไรเป็นบ้างเนี่ย
จะเรียกว่าทำเป็นได้ทุกอย่างเลยครับแต่ไม่ค่อยถนัด
อ้าว แล้วตกลงทำได้หรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยได้ทุกอย่างเลยครับทำสวนซ่อมหลังคาเปลี่ยนก๊อกน้ำเปลี่ยนสายไฟแก้ปัญหาท่อตันส้วมแตกทำได้หมดทุกอย่างเลยครับเออ แต่ไม่ค่อยถนัดครับ
สรุปทำได้ทำไม่ได้อะ
เอาน่าไม่ต้องห่วงหรอกเป็ดเนี่ยเป็นคนที่เรียนรู้เร็วนะแล้วก็ไม่มีประวัติอาชญากรรมด้วยพูดจารู้เรื่องแล้วก็เป็นคนพอดีพอดีเดินทางสายกลางครับ
สวัสดีครับ
ทำไมยังไม่มารับฉันอีก
เอ้าก็งานมันเริ่มห้าโมงเย็นไม่ใช่หรอ
ก็ฉันเป็นเพื่อนเจ้าสาวฉันต้องไปก่อนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
จ้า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 ไปเดี๋ยวนี้จ้านะ
เอาเฮ้ยจะรับไหมเนี่ย
อ๋อ รับก็ได้เริ่มงานพรุ่งนี้เลยนะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ดีมาก
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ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 
ขอให้มีความสุขมากๆนะ
ครับผมครับ
แล้วคู่นี้เมื่อไหร่จะแต่งวะ
โอ้อีกนานครับผมครับครับ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเขาฟัง
อะไร ไม่แต่งกับเธอหรอก
ท่าน ไม่ใช่ท่านอุดรท่านอุดรพ่อคุณพิมเพชร
ไหนไหน
นี่ค่ะ
สวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ข้าวฟ่างค่ะเพื่อนใหม่ของคุณพิมพ์แต่ว่าเพื่อนเก่าของวุ้นค่ะ
เอ่อข้าวฟ่างกับแจ้นมาถึงเร็วจังเลยนะคะ
มาช่วยวุ้นดูงานค่ะ
ค่ะ
คุณพิมพ์คะจะขึ้นไปข้างบนดีไหมคะเผื่อได้ช่วยวุ้นด้วย
ค่ะ เอ่อ คุณพ่อคะพิมพ์ขออนุญาตไปช่วยวุ้นนะคะ
ไปสิลูก
ไปกันนะ <coughs> ฝากดูท่านด้วยนะ เชิญค่ะ
เฮ้ยข้าวฟ่างเฮ้ยข้าวฟ่างเดี๋ยวดิ เออ เออเออท่านจะดื่มอะไรสักหน่อยไหมครับ
งานยังไม่ได้เริ่มจะดื่มได้ยังไงเสียมารยาท
ถ้าอย่างนั้นโอ้ไปนั่งพักก่อนไหมครับ
ถึงฉันจะแก่ฉันก็ยังแข็งแรงอยู่
เออว่าแต่ว่าท่านมาเร็วเหมือนกันนะครับ
ก็ไม่ได้บ้าเหอแล้วนะ เขาเชิญให้มาเป็นผู้ใหญ่ของงาน ก็เลยต้องมาตระเตรียมอะไรนิดหน่อย
แม่เหมือนผมเลยนะครับ
ไม่เหมือน คนละหน้าที่ คนละชั้น
สวยชิบเป๋งเลยว่ะใครวะ
คุณพิมพ์เพชรเหรอ
เอ่อไม่คิดว่าจะได้เจอตัวจริงวันนี้นะครับ
ผมว่าผมกับลูกสาวผมไม่รู้จักคุณนะ
แกใช่ไหมที่รับโทรศัพท์ฉันแล้วไม่พูดว่าเป็นใครอ่ะ
นะเป็นห่วงนะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะ
มา
ว่าแต่คุณด็อกเตอร์นี่เขาชื่ออะไรนะ
ชวันครับ
ไอ้คนที่มีแต่ไส้ข้างในกลวงโบอย่างนายนี่นะฉันไม่คบด้วยหรอก
แล้วนี่ท่านคิดว่าท่านพิเศษมาจากไหน ข้าราชการทุจริตโกงชาติคนหนึ่งนี่ผมลดตัวลงมาคบค้าด้วยก็ถือว่าให้เกียรติท่านมากพอแล้วนะ
กลับมาหาฉันดีกว่า ต่อให้รู้ว่ารักเขามากเท่าไร แต่ถ้าเขาไม่มีเธอในหัวใจ จะไปรักให้ได้อะไรขึ้นมา กลับมาหาฉันนะเธอ อยากให้รู้ว่าฉันรักเธอมากกว่า อย่าให้เขามาทำให้เสียน้ำตา อยู่กับฉันเธอจะไม่เจ็บอีกแล้ว กลับมาหาฉันดีกว่า ต่อให้รู้ว่ารักเขามากเท่าไร แต่ถ้าเขาไม่มีเธอในหัวใจ จะไปรักให้ได้อะไรขึ้นมา กลับมาหาฉันนะเธอ อยากให้รู้ว่าฉันรักเธอมากกว่า อย่าให้เขามาทำให้เสียน้ำตา อยู่กับฉันเธอจะไม่เจ็บอีกแล้ว